เริ่มทำตอนปี 63 ค่ะ พฤษภา 63 ก็เริ่มปลูก
อืม
เอาแรกๆที่ทำมาปลูกเป็นกระถางก่อน พอเป็นกระถางปุ๊บเหมือนหลงเสน่ห์อะหลงเสน่ห์ของความสวยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนจากกระถางมาขึ้นโต๊ะปลูก
ค่ะ
รู้สึกว่ามาถูกทางมากเลย เมื่อก่อนฉันไปทำอะไรอยู่ รู้สึกว่า
อืม
เมื่อก่อนมีหลายโรคด้วยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่สุขภาพจริงไม่ค่อยได้แข็งแรงพ่อแม่เสียด้วยโรคมะเร็ง
อืมค่ะ
ทั้งคู่ หลังจากที่พ่อแม่เสียด้วยโรคมะเร็งเราก็เลย หันมาใส่ใจเรื่องของอาหารการกิน แล้วกำไรที่เราได้ทุกวันคือเรื่องของสุขภาพทุกวันนี้
ค่ะ
อะไรที่เรา follow up อยู่เนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างภูมิแพ้ก็หายโดยตอนไหนไม่รู้ว่าเป็นภูมิแพ้ด้วยภูมิแพ้ก็หายอันนี้จะเป็นโรงเรือนแรกที่
อืม อืมเลี้ยงปลานะคะ
เป็นฟาร์มวัวที่เป็นโรงเรือนของอยู่วัวมาก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้พลาสติกมาคลุม เพราะผักสลัดเนี่ยเขาชอบแสงแต่เขาไม่ชอบเขาเรียกอะไรไม่ชอบฝน
อืม
เพราะฉะนั้นไอตัว หลังเนี่ยตัวพลาสติกอาจจะเป็นตัวกันฝน
ค่ะ
แต่เราก็ต้องมีการพรางแสงด้วยสแลนเพราะว่าถ้าช่วงกลางวันที่แดดร้อนอ่ะ มันก็ต้องมีการพรางแสง เนี่ยคือข้อดีของการที่ทำโต๊ะปลูกผักเห็นไหมมันจะอยู่ระดับที่เราไม่ต้องก้มไม่ต้องเงยไม่ต้องอะไร
อืมค่ะ
แล้วก็ เท่าไหร่ก็แป๊บเดียวละเดินเอาเนี่ยเหมือนเราก็ไม่ปวดหลังไม่เมื่อยหลัง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการที่เราจะมีความสุขได้ การที่เราจะมีชีวิตที่แข็งแรงยืนยาวการสร้างภูมิคุ้มกันมันมาจากอาหารโดยทั้งสิ้นถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าสุขภาพดีสุขภาพดีเริ่มจากเรา การ อาหารการกินเราสามารถที่กำหนดตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าในเรื่องของตรงนี้มันเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ ทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ได้มาลองแล้วจะหลงรักใช่ไหมคะ <chuckles> ถ้าได้ลองแล้วจะหลงรักค่ะ
ใช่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 จริงจริงจริงค่ะเรื่องนี้จริงมากๆเลย ยืนยันเลย ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าหลงจริงๆ
อืม
หลงรักจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ไร่เกษมสุขผักอินทรีย์กุยบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ชื่อพี่ดานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ไร่เกษมสุขของเราค่ะ เริ่มทำตอนปี 63 ค่ะ พฤษภา 63 ก็เริ่มปลูก
อืม
ก็จากคนที่ปลูกผักไม่เป็น
ค่ะ
เป็นลูกชาวไร่จริง แต่ว่าไม่ได้ทำเรื่องการเกษตรไปทำอย่างอื่นอยู่อะแต่ว่าเนื่องจากช่วงนั้นมัน ช่วงโควิดเริ่มมีโควิดเข้ามาก็เลยเป็นช่วงว่างก็เลยแบบ
อื ม
มาเริ่มปลูกผักกินเอง
ค่ะ ปีแรกนี่เป็นยังไงคะพี่
ปีแรกก็คือ เอาแรกๆที่ทำมาปลูกเป็นกระถางก่อน พอเป็นกระถางปุ๊บเหมือนหลงเสน่ห์อะหลงเสน่ห์ของความสวยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนจากกระถางมาขึ้นโต๊ะปลูก
ค่ะ
แล้วโดยที่เมื่อก่อนของเราเนี่ยทำเป็นฟาร์มวัวมาก่อน
อืม
ฟาร์มเป็นวัวเนื้อวัวนม ซึ่งก็จะมีเรื่องของมูลสัตว์ด้วย เราก็เลยมาทำเป็นโต๊ะปลูก ทำเป็นโต๊ะปลูกเพื่อว่าในสะดวกในการทำงานเพราะเริ่มมีอายุแล้วก็ไม่แบบนั่งทำกับพื้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งแปลงที่เป็นพื้นเราก็มี แต่ว่าพอเราทำมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องของเขาเรียกอะไรศัตรูพืชที่เป็นหนอนเป็นแมลงเป็น เกี่ยวกับพวกหมัดดินอะไรอย่างเงี้ยทำให้ปลูกผักแล้วไม่ได้ผลคือหนอนกินหมดเลย คืนเดียวคือกินหมด
ค่ะ
ก็เลยมาเป็นโต๊ะปลูกค่ะ
อยากให้แชร์ไอเดียการทำโต๊ะปลูกเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายนี่หมดเยอะไหมคะแปลงนี้
เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะเนื่องจากของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการที่นำวัสดุที่เรามีอยู่มาใช้ อย่างโรงแรกนู้นด้านนู้นนะคะเราจะเป็นโรงเรือนวัวเดิมซึ่งเราก็นำโรงเรือนนั้นนะแล้วก็แค่ซื้อพลาสติกมาใส่
ค่ะ
แต่โต๊ะเนี่ยเราก็จะมีวัสดุเดิมที่เรามีอยู่อะค่ะอย่างเช่นพวกเหล็กพวกไม้เงี้ยเราก็มาทำโต๊ะปลูกขึ้นให้ระดับที่เราสามารถทำงานง่ายแต่อย่างแปลงเนี้ยล่าสุดเป็นโรงเรือนที่3เนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมาใช้เป็นท่อ PVC ท่อ PVC แล้วก็ใช้เป็นเหล็กเส้นอันนี้ซื้อละเริ่มที่ต้องซื้อแต่ว่าเราก็ จะใช้แนวคิดที่ว่าใช้ลดต้นทุนให้มากที่สุดคือต่อแปลงต่อโต๊ะเนี่ยก็อยู่หลักพันค่ะ หมายถึงตัวหลังคาด้วยอะไรเงี้ยก็ทำได้
อืม ค่ะ ค่ะแล้วสังเกตเนี่ยผัก ค่อนข้างจะแบบว่าสวยสวยมากๆเลยค่ะมีวิธีการดูแลผักยังไงบ้างคะเริ่มตั้งแต่การปรุงดินค่ะ
ตั้งแต่ปรุงดินเนี่ยเราก็ใช้เป็นขี้วัวเรามีวัวใช่ไหมคะแล้วก็มีพวกใบไม้พวกแกลบดิบแกลบดำมาผสมหมักรวมกันต้องอย่างน้อย1
อืม ค่ะ ค่ะ
เดือนแล้วก็จะมีพวกน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เป็นน้ำหมักปลา
อืม อืม
น้ำหมักหน่อกล้วยน้ำหมักจระโขดอย่างเงี้ยค่ะพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะ คือแปลงนี้ไร่นี้ทั้งหมดจะเป็นออร์แกนิกใช่ไหมคะ
ออร์แกนิกค่ะของเราเป็นออร์แกนิก 100% ค่ะได้รับใบ
อืม
cer แล้วด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เป็นออร์แกนิก 100% เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ นอกจากใส่ปุ๋ยของที่เป็นที่เราปรุงเองก็ต้องใส่ใจมากๆต้องใส่ใจ
สำคัญของการทำเกษตรเลยใช่ไหมคะคือเราใส่หัวใจลงไป
ใช่ คือใจ ใช่ ใช่ค่ะก็คือเช้ามาเราก็ต้องแหวกดูว่าหนอนลงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมแล้วก็เราก็ใช้เป็นพวกกลุ่มน้ำหมักที่เป็นน้ำส้มควันไม้หรือก็เป็นพวกน้ำหมักที่เป็นจากสมุนไพรฉีดพ่นแล้วก็มีพวกสารชีวพันธุ์ที่
จะเห็นค่ะ ค่ะ
สามารถนำมาใช้ได้ในแปลงของเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนค่ะใช่
หลังจากที่ได้มาลงมือทำเกษตรมาตอนนี้ก็4 ปีแล้วนะคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่ามาถูกทางมากเลยเมื่อก่อนฉันไปทำอะไรอยู่ รู้สึกว่า
อืม
เมื่อก่อนมีหลายโรคด้วยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่สุขภาพจริงไม่ค่อยได้แข็งแรงพ่อแม่เสียด้วยโรคมะเร็ง
อืมค่ะ
ทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวเราเนี่ยมีภาวะเรื่องของมะเร็งค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นหลังจากที่พ่อแม่เสียด้วยโรคมะเร็งเราก็เลย
อืม
หันมาใส่ใจเรื่องของอาหารการกินแล้วด้วยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินผัก
ค่ะ
ครอบครัวก็คือเน้นบริโภคผักเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าพอเรามาปลูกผักเนี่ยนอกจากได้เรื่องของแบบ มันทำให้เราอ่ะเขาเรียกอะไร มีจิตใจที่ โปร่งเบาสบายแล้ว
เย็นขึ้นสงบขึ้นใช่ไหมคะเย็น
เย็นขึ้นใช่เย็นขึ้นสงบขึ้นแล้วก็สุขภาพ ที่ได้มาก็คือในเรื่องของกำไรที่เราได้ทุกวันคือเรื่องของสุขภาพทุกวันนี้
ค่ะ
อะไรที่เรา follow up อยู่เนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างภูมิแพ้ก็หายโดยตอนไหนไม่รู้คือทุกวันอ่ะพอเรามาเห็นเขาเนี้ยการเจริญเติบโตจะมีเราจะปลูกแบบไล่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 รุ่นมา
อืม ค่ะ
คือเราจะต้องมีผักออกทุกวันเราจะเห็นการเติบโตของเขาบางทีเราลงดินไปแค่ประมาณ3-4วันสัปดาห์หนึ่งเราจะเห็นพัฒนาการของพืชผักเนี่ย
ค่ะ
ที่แบบว่าสวยงามเติบโตเนี่ยเราจะรู้สึกแบบมีความสุขมากแล้วขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากที่แบบเติบโตแข็งแรงแล้วก็มาให้เราอ่ะเหมือนเราดูแลผักเนี้ยแล้วผัก
ค่ะ
ก็มาดูแลเราอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม แล้วผลผลิตจากตรงนี้อะค่ะ เราได้ผลผลิตแล้ว ส่งต่อยังไงคะ
ของที่ไร่เกษมสุขผักอินทรีย์กุยบุรีของเราเนี่ยค่ะพี่ก็ทำเพจด้วยค่ะทำเพจแล้วก็เราจะเน้นให้ลูกค้าเนี่ยคือ walk in เข้ามาซื้อในไร่คือเดิมเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องทำเป็นธุรกิจ
เดี๋ยวเดินด้วยก็ได้
แต่ณวันนี้มันเป็นธุรกิจแล้วเนื่องจากว่าพอเรามีพืชผักที่เราทำเป็นปลอดภัยเป็นออร์แกนิกแล้วเนี่ยคนเขาก็จะแบบสนใจที่จะมากินพืชผักที่มันปลอดภัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลย ก็จะมีลูกค้าหรือกลุ่มคนที่เรารู้จักน่ะมาสนใจที่กินผักของเราเราก็ทำเพจคนก็จะเห็นจากเพจของเราแล้วส่วนใหญ่ก็คือให้คนเข้ามาซื้อในไร่
ค่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำนะคะว่าในแปลงนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมนหลักเลยเนี่ยก็จะเป็นผักสลัดค่ะจะเป็นผักสลัดจะเห็นว่าแปลงทั้งหมดเนี่ยที่เป็นแปลงที่ขึ้นโต๊ะอยู่ประมาณ70-80แปลงได้อยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอย่างมีมะเขือเทศค่ะ มีฝรั่งหงเป่าสือที่เป็นฝรั่งไส้แดง
ค่ะ
แตงกวา กุยช่ายพริก เลมอน เคล คือจะมีหลากหลายค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ด้านนู้นที่เห็น ขาวๆด้านนู้นก็คือกำลังขยายออกไปประมาณ3ไร่ ที่กำลังจะลงพวกเลมอนมะนาวเสาวรสฝรั่ง
อืม ค่ะ หลังจากที่เราทำแล้วเราประสบความสำเร็จใช่ไหมคะแล้วเราก็ได้ขยายเพิ่มเราเริ่มต้นจากการทำเล็กๆเริ่มต้นจากปลูกในกระถาง
ค่ะ ใช่ค่ะ เล็กๆใช่ ใช่ใช่
พอเราได้ผลผลิตแล้วเราเห็นถึงความสุขที่เราได้รับตรงนี้เนาะแล้วเราก็เริ่มขยายมาทีละแปลงสองแปลง
ใช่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  ขยาย ขยายตามความสุขขยาย <laughs> ขยายตามความสุข
<laughs> ขยายทำความสุข ค่ะ
แล้วก็ตามเรียกอะไรเหมือนมีคนที่แบบเขาก็อยากกินพืชผักอ่ะที่มันปลอดภัยที่เขามั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ของเราอะค่ะค่ะ
นี่อันนี้ก็เห็นเอาไปจัด
อันนี้ก็กินได้ค่ะ ในจานอาหารใช่ค่ะอ๋อตอนนี้
ในจานใช่ไหมคะ เรียกเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอาหารที่ from farm to table จริงๆนะคะเมื่อสักครู่ได้ไปทานอาหารก็คือ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นอาหารที่ปลูกเองแล้วก็ไปประกอบอาหารจัดจานได้สวยงามมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็จะมีดอกไม้กินได้มีดอกไม้กินได้มีอันนี้ก็พวกกะเพรา พวกสมุนไพรฝรั่งสะระแหน่อย่างเงี้ยพวกดอกไม้กินได้อะไรเงี้ยเราก็จะมีหลากหลายเพื่อว่าหนึ่งเราเปิดเป็นร้านอาหารพอหลังจากนั้นเรา
ค่ะ
ปลูกผักไปได้ประมาณ3 ปีอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณ3 ปีเราก็เลยเปิดเป็นร้านอาหารแต่ก่อนที่จะเปิดเป็นร้านอาหารเนี่ย ก็จะเป็นแบบ delivery ก่อนคือทำสลัดเป็นกล่องอะค่ะเพราะช่วงนั้นบางทีคนช่วงของโควิดตอนนั้นน่ะ
อืม ค่ะ
คนก็บอกเอ้ยอยากกินผักสลัดแบบพร้อมทานไหมบางทีซื้อไปแล้วไม่สะดวก เราก็ทำเป็น delivery อยู่ประมาณพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วจนแบบว่า เอ้ยมาเรามีพื้นที่เนาะมีบ่อน้ำมีแหล่งน้ำแล้วก็เลยมาจัดเป็นแบบ เปิดหน้าร้านเมื่อพฤษภาของ666
อืม ค่ะ
ค่ะที่ผ่านมา
พี่พาเดินมาก็ได้
ค่ะ
เรียกได้ว่า
ระวังระวังลื่นนะ
จากที่ได้ทานอาหารทานสลัดนะคะ
ค่ะ
แทบจะเป็นทุกเมนูนะคะเป็นอาหารที่รสชาติดีดีมากนะคะสลัดเมื่อสักครู่เป็นสลัดอะโวคาโดนะคะ
ใช่ใช่ อะโวคาโดค่ะ
ก็
ก็คือแนวคิดในการเปิดร้านอาหารเพราะฉะนั้นเรามีผักเราเน้นเรื่องของการกินผักเพราะส่วนตัวเนี่ยคือชอบกินผักด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมนูอาหารที่เราจะรังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่มีจากผักไม่ว่าจะเป็นแหนมเนืองก็มีนะคะสลัดต่างๆสลัดก็มีหลากหลายสลัดนะคะสลัดเห็ดสลัดทูน่าสลัดแซลมอนอะไรเงี้ยที่เป็นสลัดแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีเป็นอย่างตำคีรีขันธ์เนี่ยค่ะตำคีรีขันธ์แล้วก็ใช้ผัก มันจะมีเป็นเซตที่แบบว่ามีตำแล้วก็มีต้มตำอะค่ะแล้วเราก็ใช้มะพร้าวมะพร้าวอ่อนเพราะประจวบเราเนี่ยมะพร้าวเยอะแล้วสับปะรดก็เยอะเราก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวกับสับปะรดเป็นตัวที่เข้ามาเสริมด้วยว่าเอ้ยจัด create เป็นเมนูอาหารนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเมนูอาหารนี่คือมันจะมีลักษณะรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้อันนี้พี่ไปเรียนแบบทำอาหารด้วยไหมคะ
เลยใช้ชื่อว่าตำคีรี เป็นเอกลักษณ์ของตัว คือน้องสาวเรื่องอาหารน้องสาว
อืม
เนี่ยเขาจบด้าน food science มาแล้วเขาก็คือพวกเราจะเป็นคนที่เหมือนเราชอบกินอะ
ค่ะ
ชอบกินชอบในเรื่องของรสชาติการกินเราจะแบบเลยเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราอยากทานอะไรอะไรประมาณเนี้ยสิ่งเมนูที่ขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสิ่งที่เราชอบด้วยส่วนหนึ่ง
อืมค่ะ
เริ่มต้นจากที่เราชอบ
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่ก็จะเน้นเรื่องของการปลูกผัก พี่ก็จะปลูกเหมือนพี่ปลูกน้องปรุงอ่ะ
คือเป็นธุรกิจครอบครัวเลยนะคะพี่ชอบปลูกผักก็ปลูกผักไปน้องชอบทำอาหารก็เป็นคนทำอาหารส่ง
อ่าใช่ ก็ ใช่ ใช่ใช่
อืมเป็นธุรกิจ
ก็จะเป็นว่าพี่ปลูกน้องปรุงอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็
ค่ะ พี่ปลูกน้องปรุงนะคะ
พี่ปลูกน้องปรุง ก็ถามว่าเรื่องไปเรียนทำอาหารไหมก็ไม่ได้ไปเรียนหรอกมันก็เหมือนอาหารเมนูจริงก็ไม่ได้เป็น ยากอะไรมากมายค่ะก็จะเป็นเมนูที่
ค่ะ
ไม่ได้ยากอ่ะอย่างเช่นสลัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้ำสลัดอะไรก็ทำเองปรุงเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยจะสังเกตอะแปลง
ค่ะ ค่ะ
ดูจากผักนะคะกอ
<laughs> ใช่ อันนี้จะเป็นกรีนกรีนบัตเตเวียกรีนบัตเตเวีย
อืม อันนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยพวกนี้จะมีกรอบ
มี กี่สายพันธุ์คะที่สวนนี้เนี่ยตระกูล
ผักสลัดเนี่ย10 กว่าสายพันธุ์นะแรกๆที่พี่ทำก็คือประมาณเกือบ20แต่ตอนนี้เราจะปลูกเฉพาะที่เหมือนที่เราใช้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราใช้อย่างเนี้ยเมนูแหนมเนืองเนี้ยปกติก็ใช้ผักกาดหอมใช่ไหมอันนี้มันเป็นตระกูลเดียวกับผักกาดหอมแต่ว่าเขาพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์จนมาเป็นกรีนบัตเตเวียซึ่งมีก้านที่แข็งกรอบไม่แข็งเกินไปคือมันจะมีความกรอบแล้วเวลาเราห่อกับพวก
ค่ะ ค่ะ
เนื้อสัตว์หรืออะไรที่เป็นเมนูเนี้ยมันจะอร่อย
ค่ะ
มันจะไม่ขมไอ ผักกาดหอมมันจะมีความขมนะมันจะมีความขมเนี่ยค่ะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ หอนซ้อนของเพิ่นนะคะพี่น้องคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ดินเนี่ยค่ะดินก็เราก็ปรุงเองหมักเอง ก็ คือเราทำปุ๋ยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มัน
ค่ะ
ก็อยู่ได้ปลูกได้หลายรอบบางทีคนจะถามว่าต้องเปลี่ยนทุกรอบไหมในการปลูกดินหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องค่ะคือเราจะทำเป็นปุ๋ยโบกาชิเติมด้านบนที
อันนี้ปลูกตลอดปีไหมคะปลูกได้ตลอดอืม
ปลูกตลอดค่ะใช่พี่จะปลูกตลอดหมุนตลอดแล้วก็เป็นผักสลัดอย่างเดียวด้วยหมายความว่าที่ขึ้นโต๊ะนะ
ค่ะ สามารถ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งอะไรอย่างอื่นก็จะเป็นแปลงดินที่เป็นแปลงดินแต่เราจะต้องมีวิธีในการที่
ค่ะ
ฆ่าเชื้ออย่างเช่นว่ามันมีเชื้อรา มีเชื้อโรคอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำการฆ่าเชื้ออย่างเช่นใช้ปูนขาวหรือโดโลไมต์
ค่ะ
หรือเป็นพวกน้ำหมัก ที่สามารถฆ่าเชื้อราพวกนี้ได้ค่ะ
ดูแลยากไหมคะพี่คะ
ถามว่ายากไหมมันพี่ไม่เรียกว่ามันยากพี่เรียกว่ามันต้องเหมือนเราต้องใส่ใจเข้าใจอะมันนะคะว่า
ค่ะ
เออถ้ามุดมีการปลูกซ้ำๆไปแล้วเนี่ยมันความชื้นสะสมเกิดเชื้อราเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง
อืมจะเรียนรู้ไประหว่างทางนั้นเราได้เรียนรู้ไปเราได้เหมือนรู้ใจเขาแรกๆเหมือนเรายังไม่รู้ใจเขาใช่ไหมคะเราก็ยังอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรใบมันเป็น
คือมันมีใช่เรียนรู้ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อ่าใช่
ใบมันเหลืองๆมันเกิดจากอะไรเอ่ยอะไรประมาณนี้เราก็ได้เรียนรู้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเช่นพวกเนี้ยมันรายละเอียดมันเยอะมากอย่างเช่นว่า
ช่วงนั้น ไปใช่ไหมคะ อืม
บางครั้งการให้น้ำเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเป็นหัวเป็นสายอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เปิดจริงๆเราเปิดแค่ประมาณ2 นาทีไม่เกิน ในการเปิดรดน้ำแต่วันหนึ่งอะเราอาจจะรดหลายรอบหน่อยคือ
อืม อืม
ความชื้นเนี่ยเขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะถ้าแฉะเกินไปรากเขาจะไปดูดซึมอาหารก็มันก็ยากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยการดูแลก็คือมันจะเรื่องของการใส่ใจ ใส่ใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะต้องละเอียดปราณีตอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นแบบเกษตรปราณีตอะประมาณนั้น
หัวใจสำคัญของการทำเกษตรก็คือความใส่ใจใช่ไหมคะถ้าปลูกแล้วไม่ไปดูแลไม่ไปรดน้ำไม่ไปใส่ปุ๋ย
ใส่ใจใช่ ค่ะ
ไม่ไปถอนหญ้าถางหญ้า
ใช่ใช่ใช่
มาต้นไม้มัน อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ก็
รับรู้ได้ใช่ไหมคะเหมือนเขารับรู้ได้ว่าเออเขาใส่ใจ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเหมือน ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยบางทีเราเดินเนี่ยเราก็จะดูว่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยพอใบล่างๆที่บางทีเขาก็มีปัญหาเรื่องเชื้อรามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยเด็ดออกไม่ใช่ว่าสวยงามทั้งหมดนะคะบางทีมันก็จะมีปัญหาเนี้ยเราก็ต้องเดินเด็ดออกดูว่า เอ้ยยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มมีหนอนลงเนี้ยจะมีใบอย่างเงี้ยเราก็สังเกตเอาอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องเย็นมาเราก็พ่นน้ำส้มควันไม้ละ เพื่อจะไล่หนอนไล่แมลงออกไปแล้วก็เดินเก็บบ้าง แล้วก็บางทีพวกน้ำหมักที่เป็นน้ำหมักจากพริกจาก ยาสูบยาเส้นนะคะก็ช่วยได้พวกนี้
อืม
เราสามารถพ่นฉีดพ่น บ่อยๆต้องบ่อยๆอะค่ะคือวันเว้นวันหรือบางทีต้องทุกวันเงี้ยค่ะเพลี้ยต่างๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันอาจจะเขาเรียกว่าต้นทุนบางอย่างดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่าพี่ว่ามันต้นทุนเรื่องของเวลาคือพี่อะพอทำตรงนี้ปุ๊บ full time กับตรงนี้เลยแล้ว
อืม
มันทำให้รู้สึกว่าเราหาตัวเองเจ
ค่ะ
อในวันที่เรามาปลูกผักทำผักว่าแท้จริงๆอะเราอะชอบอะไรตัวตนเราอยู่ตรงไหนมันเลยอยู่ได้ไงฮะมันเรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเราอยู่ได้ทุกวันเพราะว่า
ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ขอถามนิดนึงก่อนหน้านี้พี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนคะก่อนที่จะได้มาทำเกษตรมาปลูกผักตรงเนี้ยค่ะ
ก็ พอหลังจากเรียนจบเนี่ยเราก็ทำงานที่เรียนจบครู ก็คือไปทำงานเป็นสอนไปสอนเด็กอะค่ะ
ค่ะ
แต่ก็แค่ไม่นานเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเพราะพี่เป็นคนเหมือน ชอบอิสระไม่ชอบอะไรที่มันเป็นประจำหรืออะไรแต่กลายว่าพอเรามาทำตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากออกไปไหนมันอาจจะเป็นช่วงของเวลาของวัยด้วยหรือเปล่าแล้วก็ทำธุรกิจนู่นนี้ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาทำปลูกผักเนี่ย
ค่ะ
เราเจอตัวตนของตัวเองอะว่า เฮ้ยเราสามารถอยู่ในแปลงอยู่ในไร่ ได้คือ3-4 ปีเนี่ยพี่แบบแทบไม่ค่อยออกข้างนอก
ค่ะ
ไม่ค่อยออกข้างนอกเลยก็คือจะอยู่
เราพบความสุขที่นี่แล้วที่บ้านของเราที่สวนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ เรารู้สึกเนี่ยพอเห็นผักอย่างเงี้ยโหแบบ มันฮีลใจมันมีความสุขมันมีพลังมันมีแรงทุกวันนะคะ
ค่ะ
มันไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกแบบว่าเบื่อหน่ายอะไรเลยประมาณเนี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็ เรียกอะไรอะเหมือนมีการ create สร้างสรรค์ การ จัดการแปลงอย่างเช่นว่าการออกแบบในแปลงอะค่ะ
ค่ะ
แปลงต้องอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนั้นต้องปลูกไม้ดอกต้องปลูกไม้ประดับ เลมอนต้องอยู่ตรงนี้หม่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทำซุ้มทำโค้งคือมันมีอะไรให้เราแบบ ทำได้ตลอดเวลาเลยค่ะว่าไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับมันเลยอะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงไหนมันรกไปก็สั่งก็มีคนงานช่วยนะคะก็มีคนช่วยแรกๆพี่ทำกับลูกน้องแค่สองคนใช่
อืมค่ะโอ้เข้ามาแล้วเห็นผลผลิตเห็นอะไรแบบนี้หนู เป็นหนึ่งคนที่รักการทำการปลูกต้นไม้การปลูกผักพวกนี้ไม่อยากจะออกจากแปลงเลยค่ะ
<laughs> ดีค่ะยินดีมากเลยค่ะก็พอหลังจากที่เราเนี่ยพอปลูกอย่างนี้ปุ๊บก็พอเราไปทำเรื่องของในครัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ
เราก็คิดต่อว่าเราต้องปลูกอะไรเพิ่มอะไรที่ต้องมาใช้ในครัวอย่างเดี๋ยวอย่างแปลงนู้นนะคะก็เดี๋ยวเย็นนี้จะปลูกแล้วค่ะเตรี
อืมค่ะ
ยม
ทางนี้ก็จะเป็นการเตรียมแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เตรียมแปลงไว้แล้วแล้วเพื่อจะลงปลูกเย็นนี้ค่ะ ก็ต้นกล้ามารอแล้วเนี่ยจะเป็น
อืม
ก็คือ แปลงด้านนี้เนี่ยเป็นโรงใช่อันนี้จะเป็นโรงเรือน
นี่ฝั่งนี้จะเป็นเตรี ยมกล้านะคะ
จะเป็นโรงเรือนแรกที่เป็นฟาร์มวัวที่เป็นโรงเรือนของอยู่วัวมาก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้พลาสติกมาคลุมเพื่อเพราะผักสลัดเนี่ยเขาชอบแสงแต่เขาไม่ชอบเขาเรียกอะไรไม่ชอบฝน
อืม
เพราะฉะนั้นไอตัว หลังเนี่ยตัวพลาสติกอ่ะจะเป็นตัวกันฝน
ค่ะ
แต่เราก็ต้องมีการพรางแสงด้วยสแลนเพราะว่าถ้าช่วงกลางวันที่แดดร้อนอ่ะมันก็ต้องมีการพรางแสงแต่ว่าพอเย็นนะคะ
อืม อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ
ใช่ผักสลัดชอบแสง แต่ถ้าแสงที่จัดเกินไปบางทีมันใบเขาไหม้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะมีการเตรียม
อืม
เพื่อจะลงปลูก
กล้านี้เราก็เพาะเองใช่ไหมคะ
ใช่เพาะเองค่ะเพาะเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองซ้อม เนี่ยค่ะก็จะ เวลาปลูกเนี่ยเขาก็จะเจาะรูเนี่ยเขาจะมีการเจาะรูไว้ให้แล้วเนี่ย เขาจะเจาะเป็นรูถามว่าทำไมเป็นแถวตรงเพราะว่าจะมีตัวมาร์กหลุมอ่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ย ปึ๊บแล้วก็ใส่ตรงนี้ปลูก นี่เราจะมีช้อนพิเศษ <laughs> ขอช้อนพิเศษหน่อย จะมีช้อนพิเศษเป็นตัวช่วยเนี่ยค่ะฟักลงไปปึ๊บเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ใส่อย่างนี้ค่ะ ปึ๊บแค่นี้เอง เนี่ยค่ะ
อืม
แค่นี้เองเราจะมีหลุมอยู่แล้วค่ะเนี่ย
ค่ะ
เพื่อง่ายต่อการที่
แป๊บเดียวนะคะ
เราจะใส่จะเร็วมากแป๊บเดียวปลูกแป๊บเดียวก็เสร็จเนี่ยง่ายๆเพราะว่า เวลาเราเพาะ เขาก็จะมีเบ้าของตัวต้นกล้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่ไปในหลุมอย่างนี้เลย
ค่ะ
นี่ค่ะแค่กดเบาๆใช่มันง่ายมันเนี่ยคือข้อดีของการที่ทำโต๊ะปลูกผักเห็นไหมมันจะอยู่ระดับที่เราไม่ต้องก้มไม่ต้องเงยไม่ต้องอะไรแล้วก็
แล้วแปลงก็เป็นแปลงยกสูงแล้วเราไม่ต้องก้มนะคะ
เท่าไหร่ก็แป๊บเดียวเราเดินเอาเนี่ยเหมือนเราก็ไม่ปวดหลังไม่เมื่อยหลัง
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เรื่องของการดูแลอย่างเช่น วัชพืช มันก็ไม่มีขึ้นมา
ค่ะ
หรืออย่างพวก หอยทากหรืออะไรที่เป็นตัวศัตรูพืชอื่นๆเนี้ย ศัตรูพืชอย่างเช่นหมาแมวก็ <laughs> ไม่ขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ค่ะ
เพลินไหมเนี่ยดูดิเนี่ยเพลินเลยเนี่ย
แค่ได้เห็นการมาเข้ามาปลูกแป๊บเดียวขนาดนี้ค่ะสัมผัสได้ถึงความสุขนะคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยลองไหมลองไหมคะเนี่ย <laughs> เนี่ยลองไหม เนี่ยคือง่ายๆแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็เป็นแถวไปของพี่จะไม่ได้ ถ้าเป็นแปลงที่เป็นบนโต๊ะปลูกพี่จะไม่นิยมใช้เป็นฟางคลุมเพราะเนื่องจากเราจะมีเรื่องของการพรางแสงจากส่วนนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็
อืม
แต่ถ้าเป็นแปลงที่ลงดินอ่ะอันนั้นต้องใช้ฟางคลุมเพื่อรักษาความชื้น
ใช้ฟางคลุมใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่ฟางบางทีก็มีข้อเสียบางทีมีเชื้อราขึ้นง่ายเหมือนกันต้องคอยระวัง
อืมค่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราใช้หัวมินิสปริงเกอร์ที่เป็นหัวบานเล็กๆอ่ะมันก็จะกระจายน้ำ ได้ดีแล้วก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นที่แต่เราอย่าให้นานเกินไปอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
นาทีกว่าๆ2
มัน
นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันไม่ชอบแฉะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในด้านนู้นก็จะเป็นมะเขือเทศ
อันนี้ อันนี้ก็คือ
อันนี้ red oak ค่ะใช่อันนี้ต้นกล้า
Red Oak นะคะอันนี้ Green Oak ใช่ไหมคะ
red ใช่อันนี้ green oak อันนี้ green oak อันนี้จะเป็น cos อิตาลี
ค่ะ
เป็น cos อิตาลี
เป็นตระกูล
นี่ก็จะเป็น
Red Oak
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็น
Green Oak Butterhead
green oak ใช่ green oak red oak Finlay butterhead
ค่ะเห็นแบบ ค่ะ
หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ6 ตัว 7 ตัวที่ใช้
อืม
ของเราก็จะมีโรง
สวยมาก
<laughs> ก็จะมีโรงแรม
ค่ะ
อย่างโรงแรมฝั่งด้านนี้ค่ะที่เขาก็มารับผักของเราไปใช้ในโรงแรมอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ความสุขที่ หลายคนวิ่งตามหานะคะ
ใช่ใช่
หลายคนวิ่งออกตามหาข้างนอกความไปหางานหาความสุขข้างนอกแต่นี่ก็คือเราพบความสุขจากภายในจาก
ใช่จากรอบๆตัวเรารอบๆตัวเราเองก็ตอนนี้นะคะที่ไร่ของเราไร่เกษมสุขของเราเนี่ยก็ตอนนี้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยค่ะ
บ้านค่ะจากรอบตัวนะคะ อืมค่ะ
คำว่าศูนย์เรียนรู้ของพี่หมายถึงว่าพี่อยากให้คนอย่างน้อยคือคนมาปลูกผักกินเองก่อนนะคะเป็นการลดเรียกอะไรลดภาระค่าใช้จ่ายของตัวเราเองแล้วก็เรื่องของสุขภาพถ้าเราปลูกยังไงเราก็จะรู้กระบวนการอยู่แล้วว่าเราจะปลูกยังไงทำยังไงแต่ถ้าสำหรับบางคนถ้าพื้นที่ใกล้เคียงที่กุยบุรีเนี่ยถ้าไม่ได้ปลูกผักกินเองก็มาที่ไร่เกษมสุขได้แต่ในการทำศูนย์เรียนรู้เนี่ยค่ะคือเราอยากจะ
ค่ะ รถ ค่ะ
เล่าในประสบการณ์บอกในประสบการณ์ของเราว่าสิ่งที่เราทำมาจากคนที่ก็ไม่ได้ปลูกผักเป็นมาก่อนก็สามารถปลูกได้ทำได้เกิดจากสิ่งที่เราแบบชอบ
ค่ะ
เราทำกับมันแล้วเราเจอตัวตนของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถทำได้เพราะเรายังทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันค่ะก็ อยากจะเป็นกำลังใจอยากจะเป็นพื้นที่ที่แบบพื้นที่สีเขียวให้กับ หรือเป็น แหล่งให้คนเข้ามาสอบถามกันมาพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากจะแบ่งปันให้ส่วนนี้ค่ะว่า แบบ การปลูกผักกินเองการปลูกผักที่ปลอดภัย นะมันสามารถทำได้โดยที่ไม่ง้อสารเคมีไม่ต้องใช้สารเคมีพืชผักก็สามารถเจริญเติบโตงอกงามต้นใหญ่โตได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็ รู้วิธีว่าปรุงดินยังไงใช้อะไรเป็นตัวปรุงดินหมักดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่เริ่มต้น
ค่ะ
ค่ะเราอยากมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อ
ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ช่องทาง
ได้
inbox ของเพจเลยก็ได้ค่ะไร่เกษมสุขผักอินทรีย์กุยบุรีค่ะ
ค่ะ
เรามีเป็นเพจนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ
โอเค สุดท้าย
ค่ะ
สิ่งที่ อยากจะฝากกับทุกคนที่ยังไม่เริ่มต้นค่ะที่แบบตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะปลูกดีไหมนะฉันจะทำสำเร็จไหมนะฉันจะทำมันได้ไหมมี พี่อยากจะฝากอะไรบ้าง
พี่อยากฝากว่าเหมือนหาตัวเองให้เจอก่อนนะคะ คุยกับตัวเองหาตัวเองให้ว่าแท้ที่จริงเราชอบอะไรคือบางทีอย่างพี่มาปลูกผักพี่ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็บอกว่ามันง่ายมันดีมันมีความสุขแต่บางคนบางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบในวิถีแบบนี้หรืออะไรเนี่ยทั่วๆไปนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วที่การพูดคุยลูกค้าผู้คนที่เข้ามาหาพี่เนี่ยในระยะ
อืม ค่ะ
3-4 ปีเนี่ย ก็หลายพันคนเป็นหมื่นคนก็เกือบจะว่าได้นะทุกคนแทบจะประมาณ 90% ก็คือเขาบอกว่า อยากมีชีวิตแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากคือว่าหาตัวเองหาตัวตนของเราให้เจอค่ะว่า
ค่ะ
เราชอบอะไรเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราอยากทำอะไรแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องของสุขภาพค่ะ
ค่ะ
เราต้องตระหนักในเรื่องของสุขภาพให้มากการที่เราจะมีความสุขได้การที่เราจะมีชีวิตที่แข็งแรงยืนยาวการสร้างภูมิคุ้มกันมันมาจากอาหารโดยทั้งสิ้นถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าสุขภาพดีสุขภาพดีเริ่มจากเรา การ อาหารการกินเราสามารถที่กำหนดตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าในเรื่องของตรงนี้มันเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ ทำได้ค่ะทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ได้มาลองแล้วจะหลงรักใช่ไหมคะ <chuckles> ถ้าได้ลองแล้วจะหลงรักค่ะ
ใช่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 จริงจริงจริงค่ะเรื่องนี้จริงมากๆเลยยืนยันเลย ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าหลงจริงๆ
อืม
หลงรักจริงๆค่ะ
ค่ะอันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันความรู้ให้กับ
ยินดีค่ะ
FC ทุกคนนะคะ
ยินดีมากๆค่ะยินดีแล้วก็มีโอกาสก็แวะมานะคะที่ไร่เกษมสุขผักอินทรีย์นะคะอยู่ที่อำเภอกุยบุรีใกล้ถนนเพชรเกษมที่เป็นเส้นหลักที่ลงภาคใต้อะค่ะ
ค่ะ ขอบ ค่ะ
ก็เข้ามาแค่ประมาณ1 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะคะถ้ายังไงก็ทัก
ค่ะ
inbox เข้ามาเพราะว่าร้านอาหารเรามีร้านอาหารที่เป็น Farm to Table ที่ เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันเราเปิดแค่3วันแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากไปด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ